กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะเทรดทำเงินในวันนี้ค่ะมาฟังกลยุทธ์การทำเงินในทองคำกันนะคะเช่นเคยพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี อยู่ในสายแล้วคุณเบญจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ช่วงนี้ตลาดหุ้นคึกคักเลยนะคะก็เริ่มส่งสัญญาณการคลายล็อกดาวน์หลายๆประเทศเห็นเขาบอกว่าโอ้กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาประเด็นเหล่านี้จะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำหรือว่าสกัดช่วงบวกของทองคำไหมคะ
เอ่อเรียกได้ว่าเป็นทั้งสองปัจจัยเลยนะคะสกัดช่วงบวกด้วยแล้วก็ทำให้ทองลงด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้จริงๆจะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนของคุณแพรวขึ้นไปทำไฮสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์นะคะ แต่พอทองคำไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนั้นได้
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีแรงขายออกมาเป็นระยะค่ะ ปัจจัยที่กดดันเมื่อวานนี้ก็อย่างที่คุณแพรวบอกก็คือเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์นี่แหละค่ะที่มีการผ่อนคลายในหลายประเทศทำให้ทุกคนเริ่มมีความหวังนะคะว่าเศรษฐกิจอาจจะฟื้นรวมถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาวัคซีนต้านโควิดนะคะ หลังจากที่บริษัทสหรัฐหลายๆบริษัทเนี่ยก็ออกมารายงานความคืบหน้าค่ะ เกี่ยวกับการทดลองทางคลินิกค่ะ ความหวังเหล่านี้กระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงกดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะทำให้เมื่อวานนี้ทองร่วงจากประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์ ซึ่งเป็นไฮระหว่างวันนะคะ ลงมาทำโลสุดในระหว่างวันบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์ ค่ะ แต่พอทองย่อลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เริ่มพอจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างของแพรเพราะว่า
ค่ะ
โดยรวมแล้วเมื่อวานนี้ดอลลาร์ก็อ่อนนะคะ ดอลลาร์เองเป็นหนึ่งในสกุลเงินปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ พอมีความต้องการสินทรัพย์เสี่ยงเข้ามา ความต้องการดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็ลดลงนะคะ ดอลลาร์อ่อนก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนทองเอาไว้ รวมถึงเรื่องของความตึงเครียดจีนกับสหรัฐก็ยังคงอยู่นะคะ ต้องรอดูว่าปลายสัปดาห์นี้ทางการจีนจะประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงหรือเปล่านะคะ ทรัมป์เองก็ออกมาขู่เมื่อวานนี้ค่ะว่าเตรียมที่จะดำเนินมาตรการเอ่อเรียกได้ว่า sanction หรือว่าคว่ำบาตรจีนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะประกาศเรื่องของมาตรการดังกล่าวภายในปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ก็ต้องติดตามเพราะว่าถ้าหากความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเพิ่มขึ้น ก็อาจจะทำให้ทองมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในที่สุดค่ะคุณแพรว
แสดงว่าถ้าดูจากปัจจัยก็มีโอกาสที่ทองจะฟื้นแล้วก็มีโอกาสที่เหมือนมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างนี้เนี่ยแหละค่ะนักลงทุนบอกโอ้มันก็ยากเหมือนกันคำแนะนำในการลงทุนแนะนำยังไงดีคะ
เอ่อเรียกได้ว่าปัจจัยก็มีทั้งบวกทั้งลบนะคะ
ค่ะ
เทคนิคทางทองคำเองเนี่ยระยะกลางระยะยาวเป็นบวกก็จริงแต่ว่า
อืม
แต่ว่าระยะสั้นก็ยังเสี่ยงที่จะพักฐานไซด์เวย์ในกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นได้ว่าทั้งขึ้นแล้วก็ทั้งลงในเวลาเดียวกันเลย นักลงทุนที่เก็งกำไรในระยะสั้นก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการทำกำไรระยะสั้นไปเรื่อยๆค่ะเก็บไม้ละไม่มากหลายๆไม้นะคะ อย่างวันนี้เองเรามองว่าถ้าทองยังสามารถยืนเหนือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ได้ ทองน่าจะมีการดีดกลับในช่วงสั้นๆของคุณแพรวมีจุดทำกำไรระยะสั้นๆสำหรับวันนี้อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ อยากให้นักลงทุนลงทุนในกรอบนี้ไปก่อนค่ะ ถือต่อก็ต่อเมื่อทองทะลุผ่าน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไปได้นะคะ
ค่ะ
เข้าซื้อเมื่อทองคำมีการย่อตัวลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย stop loss ถ้าหากทองคำมีการหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ล่าสุดเหมือนเราอ่านข่าวว่าแวบเห็นว่าสหรัฐเนี่ยเขามีการซื้อทองคำหรือว่าสะสมทองคำเพิ่มเติมอันนี้จริงไหมคะคุณเบญจมาคะ
เรื่องของสหรัฐเนี่ยต้องแยกกันนะคะว่าเป็นภาคของ ทางการหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าในแง่ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อทองคำมานานแล้วค่ะแต่ว่าปริมาณทองคำที่เขาถืออยู่เนี่ยถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มแล้ว
อืม อื
แต่ว่าในแง่ของผู้บริโภคชาวสหรัฐค่ะจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเข้ามาซื้อทองคำกายภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณแพรวโดยเฉพาะอย่างนี้พวกเหรียญทองต่างๆนะคะมียอดขายในปีนี้เนี่ยที่ทะยานขึ้นอย่างมากจากปีก่อนหน้าค่ะ
ม อืม
อีกหนึ่งจุดที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าความต้องการทองในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นก็คือยอดการ import หรือการนำเข้าทองคำจากสวิสค่ะจะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยสวิสมีการส่งออกทองไปที่สหรัฐเนี่ยเยอะขึ้นมากๆโดยเฉพาะในเดือน
อา
เมษาที่ผ่านมานะคะสวิสมีการส่งออกทองแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปยังสหรัฐเลยค่ะก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้บริโภคชาวสหรัฐเนี่ยต้องการทองคำมากยิ่งขึ้นณขณะนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเค ได้ค่ะ คุณเบญจมาวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับข้อมูลและคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็มุมมองที่มีต่อสถานการณ์ราคาทองคำในช่วงกึ่งกลางสัปดาห์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันกับผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนกันค่ะ